ตัวล่าง
ครับซ้ำตัวล่างได้ครับ
ทำตัวเรา
ไม่ถึงแล้วครับ
มันโดนหมอกบีบอ่ะไม่ต้องซ้ำอ่ะ บีบไม่ต้องซ้ำ
<laughs>
ผมใส่เคดดี้ผมบอกวิ่งเลยพอแล้ว
โอ้ยแย่ว่ะ
คนไหน
เขาไปบวกแล้ว
ครับอยู่ลงรถหมดเลยอยู่ลงรถหมดเลยลงรถตรงเกิดอ่ะ อ้อมได้ไหมอ้อม มันดักระวังนะมันดัก
เขาวิ่งไปไหมอ่ะ เขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ โอ้โหไม่ได้เล่น10 วันให้ตายเถอะ
มันมีอยู่
ยิงล้มยิงล้มมาแล้วยิงล้มมาแล้ว นั่นวิ่งละ ดันเลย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 ดันได้ดันเลย โดนอะไรวะประมาทปะ ไม่มีปืนชาร์จปะเอาไงดีวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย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 
เจ็บแหละ ออก ล้ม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 แต่ตัวหนึ่ง ให้เลยยกให้เลยแต่ตัวเดียว ปะ หมดหมดไหม เออ โอ้ดีเซิร์ตกระบอกเดียวเอง ดีเซิร์ตบอกเดียวเองมาจอย ก็รู้อยู่รู้อยู่แล้วว่าหม่งรัชดา ป้าจำไม่ได้ป้าจำผมไม่ได้จริงอะ
จริง นี่ยังนึกอยู่เลยเนี่ย
ผมเล่น Desert เก่งไหมบ้า
ใครอ่ะ
ปล่อยให้งงปล่อยให้งง ใครบอกตอนป้า stream มากัน
ใครอ่ะ
ค่อยเฉลย
ไอ้
เอ้า
เขาไปอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ข้างๆนี้ข้างๆนี้ข้างๆนี้
เอาแจ๊บเก็บของก่อน เก็บของตัว
ไม่โดนวะ
เก็บไว้เปล่า
เฮ้ย
ยัดระเบิดไปเลยเพื่อนมาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง จับระวังมาแล้วแล้ว ดึงรอเลย
ไอ้นี่ตายยังอ่ะ
หลังเอา เออ สวยเอาแอบถมเลยถมเลย อ้อมอ้อมไปอ้อมอ้อม
ยิงไหม
น่าจะอยู่ในโรงน่าจะอยู่ในโรงไปห้อง ไป สวยสวยเพื่อนสวย ใช่ครับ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  ชุบ
อยู่ไหน
ไปเอา ป้าป้าป้า
ไอ้ตัวนึงเพื่อนอยู่มาเลยมาเลย
ครับป้าครับ
เพื่อนอยู่
ป้าครับ ชุบ มีตัวดักชุบอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยคือถ้าเคลียร์คู่นี้ได้
โถ่เว้ย
เอาใหม่เอาใหม่สงสัยต้องเคลียร์คู่ตัวนี้ก่อนปะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยจับ support ice wall สักลูกดู
เอาไหมเอาไหมมาเอา เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
เอาอีกไหม
พอแล้วครับ จับดักว่ะ
ได้ใช้ไอวอลเป็นยัง
ยังไงก็ต้องดันมา
ไม่เป็น ไม่ใช้หรอก
ไม่ดันก็อยู่ข้างบนเฮ้ยดันว่ะแจ๊บดันดัน
อยู่ข้างบนข้าง
ข้างบนข้างบนข้างบน
ดันมาตัวหนึ่งดันมาตัวหนึ่ง
ข้างบนตัวหนึ่ง
ดันมาตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว
อยู่ มาดิมาดิซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยนี่ อุ้ยสองตัวว่าแล้วข้างบน เฮ้ยแจ๊บแจ๊บมาชุบได้โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนเลย สองตัวสามตัวตรงเนี้ยมีระเบิดปะแจ๊บยัดเลย แจ๊บวิ่งชนหน้าแล้วเพื่อน
เอ๊ะระวังนะข้างบนสอง แล้วมันก็น่าจะอยู่ข้างล่าง
แม่ข้างบนสอง
สอง
คน
ข้างล่างเลยครับข้างล่างสามหมดเลยครับ ข้างล่างสามหมดเลยป่ะ แจ๊บสายตัวหลังตัวแจ๊บหลัง หลังเข้า แต่ตัวเนี้ยตัวผู้หญิงมันชุบมัน เล่นสอนกัน โทษทีแจ๊บ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อีตัวข้างบนยังไม่ลงมาอีตัวข้างบนยังไม่ลงมา นิกลงข้างล่างเลย
เนี่ยตัวผู้หญิงสองตัวนี้แม่งมันคือถ้าเข้าต้องเข้าซ้อนกันเลยว่ะแจ๊บว่ะ มันดักกันเหมือนว่าให้ตัวดู ออกมาให้ตัวเดียวมันมาให้เพื่อนมันตัวล่อมัน ก็เหมือนว่าไอ้สองตัวเนี้ยดัก
ใช่ไอวอลพี่ก็ไม่มีละ
เฮ้ยศพเรามีดิกดิกดิกอย่าเลยอย่าเลยนั่นศพเรามีไอ้วอ
นี่ป้าอายุเท่าไหร่ครับป้าไออายุเท่าไหร่ครับ
อะไร
30
30เกิน
เอ้า เอาปืนอะไรอ่ะปืนอะไรก็ตายอยู่ดี
ไม่ถ้าเคลียร์ผู้หญิงสองตัวนั้นได้ก็โอเคครับเชื่อ คือถ้าเราเก็บเราต้องเก็บผู้หญิงสองตัวนั้นก่อน เขา support กันอยู่เหมือนตัวนั้นล้มอีกตัวหนึ่งชุบอีกตัวหนึ่งล้มอีกตัวหนึ่งชุบ คือเล่นต้องเล่นให้ร่วงสองตัวเลยครับ ไม่รู้มาไหนวะจะ น่าจะเล่นรั้วทางนู้นว่ะ ใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงบ้าน
เนี่ย มีวิ่งแกงจับ
โอ้โห
เอา จับยอไปเยอะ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 เพื่อนยอไปเยอะ เพื่อนยอไปเยอะเดี๋ยวหัวแตกเฮ้ยจับบ้าน L ตัวนึง แล้วบ้าน L ตัว
อุ้ย
ทีน ให้มันอ้อมให้มันอ้อมให้มันอ้อมมา ไอตัวบนบ้านเดี๋ยวค่อยเคลียร์เราค่อยเข้าพร้อม2-4มันก็ไม่ไหวอยู่ดี
มันอยู่หลังคาบ้านเขียวอ่ะ
โอเคครับป้าแจ๊บดูตัวนี้ไว้นะ
บ้านเขียวเหรอเขาเรียกบ้านอะไรวะ
ไปนะแจ๊บดูบ้าน L ไว้ บ้านเขียวทางนู้นใช่ปะ
เดี๋ยวเขาเปิดจุดให้ถ้าเกิดมันโผล่มานะ
แจ๊บ ไว้ เห็นแล้วแจ๊บ
อุ้ยโอ้โหอย่างแม่น
ป้าโดน ไม่รู้ว่าอยู่ในบ้าน
บนบ้านนะบนบ้านตัวหนึ่ง
แจ๊บอยู่แจ๊บ
อ๋อลง
แจ๊บ อยู่ไหนวะเพื่อน อีกตัวหนึ่งแจ๊บเอาเลย ยกให้ วิ่งมาละวิ่งมาบ้านเข้าบ้านแล้วสวย ต้องเคลียร์ให้ขาดเราต้องเคลียร์ผู้หญิงสองตัว ที่เหลือก็ไม่มีความหมายแล้วจริง
อืม
เคลียร์ผู้หญิงสองตัวนั้นเขาซับกันอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเราต้องชนะแล้วเราถึงขนาดนี้แล้ว อ๋อ คิวแล้วอ่ะแจ๊บ ตบ สนุกเกิน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดลงข้างล่าง
ใจเย็นครับป้า อ่านเกมก่อนแป๊บนึง ป้าดูทางนี้ไว้นะ
อยากหัวแตก
ป้าดูนะผมดูนี้
อยากหัวแตก ครับผม
ป้ามันจะดันมา ให้มันดัน ตัวนะป้าอย่าออกไปนะซ้ายตัวนึง อ้อมหลังได้บ้างอะ
อุ้ยมัน
ทางบันไดอุ๊ยโดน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 
อุ้ยเธอข้างหลังข้างหลังเธอข้างหลังเธอ
นี่ ผมไม่เห็นครับ ป้าชุบผมได้ไหม
อุ้ยมันหัวแตกอะแป๊บนึง
ผมได้ไหม
เรากำลังวิ่งไป
ป้าระวังข้างบนด้วยครับข้างบนดันลงมาแล้วป้า บนดันลงมาแล้ว
มันมามันมาแล้วมันมาแล้วน่าจะทันน่าจะทันเธอเรายิงเพื่อนมันหัวแตกไปแล้ว
ข้างล่าง ป้า ป้าผมขอพันยาก่อนนะ
ครับครับ
เสี่ยวข้างบนอย่างเดียว เอาป้ายิงแตกแล้ว จะตายอ่ะจะเพื่อน
เฮ้ย มันลงมา มันกำลังจะลงมามันกำลังจะลงมา
ไหมเรา ใช่ผมดิ มาดิ ป้าดันเปล่า ครับไม่ดันผมดันแล้วนะ
ครับ
ป้าซ้อนหลังผมหน่อยเลย
แอะ เอ๊ะระเบิดใครวะ
ไอ้เอ๋
เฮ้ย
ไอ้เอ๋ แทบจะจูบหน้าอยู่แล้ว
ไล่เปิดก๊อตกันเหรอ
ตามผมไม่ได้จริงๆอ่ะ
ยังไม่จบ ไม่ได้
อ๋อ ได้เอ็มเฉย
ไปค่ายอะไร
นี่ป้าตีมาหน่อยครับผมได้เข้าไปเฉลยครับ
แป๊บหนึ่งขอส่งบัญชีแป๊บนึง
เอ
อันนี้วอร์มมือครับป้า
ใช่เหรอ
เออ ป้าผมไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ได้
จบแล้ว ไอ้จ้อยป้าจำม่งไม่ได้ว่ะ
ยังนะครับน่าจะประมาณเที่ยงคืน
หลับก่อนพอดีนี่เดี๋ยวแชร์ stream ให้จอย เดี๋ยวหม่งแชร์ stream ให้ แรกก็จะไม่เล่นนะเนี่ยเห็นเออโน่นนี่ในเขียนก็เลยเออมาสักหน่อยอุตส่าห์ดูกำลังดู GTA V อาจารย์เจิดกำลังตีกับพวกนะโห
อาจารย์เจิดอ่ะอาจารย์เจิด
ตอนแรกก็จะไปเล่น
รู้จักเฮียซองเปล่า
GTA แหละ
ไอ้นะครับ
รู้จักเฮียซองไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
ส่งไหน ส่งไหนส่งไหนวะ
ตามผมไว้จริงๆครับว่า
ไม่ได้ จริง
ปล่อยให้งงปล่อยให้งงอยู่แบบนี้แหละผมปล่อยให้ป้างงอยู่แบบเนี้ยครับ
อืม
คนแกล้งป้าแบบว่าจำได้ฝังใจเยอะๆนี่คือใครครับ
ยังไงอ่ะจะบอกว่าจำ มันก็จำไม่ได้อะ
คนที่แบบแกล้งป้าแบบ เออรอเขารอให้ป้าเอาคืนอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ
ใครอ่ะ
ไว้ไปยิงถังระเบิด น้องก่อน
แบบเขาไปขังป้าไปแกล้งป้ายิงถังระเบิดมั่งหลอกป้าให้ไปติดนู่นนี่มั่ง หาวิธีกลั่นแกล้งสารพัดนะครับ
ก็นั่นแหละ
ใครอะครับป้าใครอะป้าจำผมไม่ได้จริงๆอะ เออ หรือคนแกล้งป้าเยอะครับ
เยอะอยู่นะ
ใช่
<laughs>
แล้วคนที่เขาบอกว่าเออป้าเอาคืนป้าเอาคืนแล้วผมก็ไม่เห็นป้าเอาคืนสักที
ใครอะจำชื่อไม่ได้อะ
คนที่แกล้งขังป้าครับ
ก็ได้แหละมีคนเดียวหรือเปล่านะ
ใครอะครับคนเดียวอะขังป้า ใครเอ่ย
ก็ที่ชื่อโทสกัณฐ์ไง
ใครอะครับทศกัณฐ์นี่ว่องรัชดาครับไม่ใช่ทศกัณฐ์
ให้ตายแหละจำไม่ได้จริงกันนะ <laughs>
ผมมีความรู้สึกว่าจะ
พูดเหน่อเลย
ไอ้จ้อยมี
เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
ราชบุรีครับ
นั่นเลยเหรอพูดเหมือนไอ้ไบร์ทเลยอะ
แต่ตอนนี้อยู่ประจวบครับย้ายมาอยู่ประจวบครับ
อยู่กับใครอะ
เอ้ยปล่อยให้ป้างงงต่อไปครับ
เออ
คืนนั้นป้าไปรุมยิงผมอยู่เลย
ก็เนี่ยก็โทสกัณฐ์ไงใช่เลย
ไม่อะเอาตัวสักกันไม่ใช่วงรัชดาครับ
ไปะก็เลย
อืม
เดี๋ยวป้าเล่นบ้าง
ไปไหนอะซีสี่หรอ
ครับ
เนี่ย CVC จันดับนี่แหละ
ระดับ
ก็ได้ อ่า เกมลูปใช่ไหมดิก
อะไรนะครับ
เกมลูปใช่ไหม
คืออะไรเกตลูป
เกมลูปใช่
มันคืออะไร อ๋อโปรแกรมมาเหรอใช่ใช่ใช่เกตลูป ฮัลโหลได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
อ่าใช่โปรแกรมนั้นแหละ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยทำไมเอ็ก เฮ้ยทำไมเขาลงมาข้างล่างหมดเลยอะ
โอ้ยมันอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย
นั่นไงตัวแดงเห็นไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาลงมา
บ้าไงครับ เขาไอ้ผม
ไม่บอกเลยกัน
ไอ้แจ๊บข้างล่างอะข้างหน้าเองอะ เพื่อน แจ๊บไปเปล่า เพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยข้างบนก็มี
แจ๊บลวงแล้วหนึ่ง
บนดิกบนหัวบนหัว
แจ๊บจุบได้วะ อุ้ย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 ป้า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 ตรงผมตรงผมตรงผมจุบกันแล้วจุบกันแล้ว
จะไปครับอ้าว
แต่ครับ มันตายโง่เพื่อน
เดี๋ยวเรา
อินเสิร์ตละกัน
จะไป
แก้ตัว
เออ
เล่นสไนดีป่าวะ เอาเล่นสไน
ซ้ายเพื่อนไปซ้ายป่ะเราอะดักดัก ไป
โอ้ยว่าแล้วทำไม
แต่สรุปปลาจำผมได้ยังครับ
<laughs>
ดูดิแจ๊บมาปะ มาเพื่อนมา เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอ้อมไปอ้อมไป
มีชั้นสองนะ บนดาดฟ้าตัวหนึ่ง
ใครปืนแล้วจับตอน น่าจับวิ่งไปนู่นแล้ว ตามเลยเพื่อน มาดิมาดิ
สอง
สองสองตัวจับข้างบนสองตัวจับไม่มีปืนยิงไกลเพื่อน
ได้
ครบเลย
เอ้ย
เดียดีเซอร์อะเพื่อนเอ้ย
แกอย่าแกล้งเขา
โอ้ลมแล้วลมแล้วนี่ ไม่ไหว จับ ตายแล้ว ลวงอะตวง แจ๊บลง แจ๊บมาวะแจ๊บรอข้างล่างเลยเพื่อนแจ๊บรอข้างล่างเลยเพื่อน แจ๊บบนลงแล้วบนลงแล้วเพื่อนตัวหนึ่งตรงนั้นอะเห็นจุดปะ ลงโดดลงไปเลยดักรอเลยทางนั้นอะ เพื่อนดักรอ
ป้าป้าวิ่งมาสิป้า
แจ๊บดักรอทางซ้ายนั่นนั่นนั่นแถวนั้นแหละดักรอตรงนั้นเลยนั่นแหละอย่างนั้นต้องออกเพื่อน
ครับ
นั่นออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
งุย
สวยผู้พัน
เปิดก๊อตแล้วเหรอฮะ
สวยครับผู้พันสวยครับ <coughs> ผู้พัน เสียดายดิเซอร์ซื้อปืนให้บอกเลยผู้พันปืนอะไรก็ได้ ปืนชาร์จอะ ซื้อเลยซื้อไม่เป็นไรเล่น Desert ก็ได้
จะเอาป่ะจะเอาป่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใช้ไม่เป็นเอาไปเลย
โอ้โหป้าใช้ลูกซองไม่เป็น
เออฮะ
เกิน
เออฮะ
อ๋อ ป้า ดักไว้เพื่อน ใจเย็น ไม่มาว่ะทางเนี้ย อ๋ออยู่ของนู้นหมดเลยเอ้าแจ๊บ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ได้ไหม
แจ๊บ ไม่ทันแล้วเพื่อนเลยโทษที เอ้ามันออกตัวหนึ่งว่ะ ฝั่งนู้นออกตัวครับเหลือสอง เฮ้ยเหลือสาม แจ๊บเพื่อนอ๋อ
เออก็รอ
เจอแล้วครับ ป้อมมันอยู่บนป้อม ป้อมเกิดเขา สองตัว เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ดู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  ระเบิด เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วเหลือตัวนึง ตั้งให้วะชุบกัน
ออม
อ้อมไปนู่นแล้วครับ
ข้างหลังข้างหลังทางนี้เนี่ย
ครับครับไปแล้วครับ สวยครับพี่ อ้าวโหอย่างไว
ยังไง
เกมเมื่อกี้เกม
โอ้ยยุงกัด
ผมว่าเกมเมื่อกี้ตึงกว่านี้นะ ทำไมเกมนี้มันง่ายเหลือเกินอะ
ใครไม่มีอะไรบ้างมีเห็ดไหมเราเอาให้
อุ๊ยลืมซื้อหมวกซื้อเกราะเออไม่มี
มาเอาเห็ดตรงเนี้ย
จะดักเหมือนเดิมเพื่อน วันใดเลย ยังไงก็ต้องวิ่งมาเพื่อนเลย ดักไว้ดักไว้ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน น่าจะเล่นบน
มันอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะไปละ
ไม่เห็นหัวมาแล้ว
แจ๊บนั่นไว้ เอ้า ป้าโดนอ่ะ
ไอตัวหนึ่งมาล้มนะ
ป้าโดนอะไรครับ
เอามันวิ่งไปชุบเพื่อนแล้วนั่นนั่นนั่น
มีโดดลงนะมีโดดลงนะมีโดดลงล่างนะ ใช่ปะเห็นมีโดดลงไปครับนั่นไง ชนะง่ายเกิน ผู้พันทำไมมันชนะง่ายเนี่ย
เขาโยนเกม
เราโยกเกมก็มา
เด็ก
จ๋าว่าไงครับ
เกมลูกเวอร์ชันล่าสุดใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่โหลดล่าสุดมาเลย เดี๋ยวส่ง
ล่าสุด
เดี๋ยวแป๊บนึง ส่งนี้ให้
เคเคงั้นเดี๋ยวออกก่อนนะ
เดี๋ยวผมก็
นานแล้วอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมขอไปเฉลยใน stream ป้าว่าผมเป็นใคร
<laughs> เป็นทศกัณฐ์อ่ะ
<laughs> รู้ไม่ใช่ครับไม่ใช่เด็กสกันเขาบอกว่าจูหมุงใช่ไหมใช่ไหมผู้พัน
เออ
เอ้า ป้าจำผมได้ขนาดดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะก็ไม่มีใครนี่ว่า <laughs>
โอ้มีเพื่อนป้าเพื่อนเยอะแยะอะโอ้
ดาว
ท
จริง
ศกัณฐ์
เจงเจง
เลิกปั้นแล้วครับทศกัณฐ์นั่นแหละเออ
เห็นไหม ในที่สุด
เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อมา
กะเลี้ยวกะเลี้ยว
เขากล่าวเข้ามาปั้นแล้วเข้าไปเฉลยแล้วจำยังจำกันได้
ให้ส่งลิงก์เข้าไปในไหนใน Steam ใช่ป่ะ
อ่า stream ก็ได้
อ่ะส่งเข้าไปใน Steam อะ Steam มันได้เหรออ่ะส่งไปละ
โอเค เกมโหล
จอก่อนใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวเอาก่อนนะคะทุกคน
โอเคงั้นก็ทักมาแล้วกัน
ค่ะ
ทศกัณฐ์เองครับไม่ใช่ใคร บ้าครับบ้า
ครับผม